จะหาขึ้นไปตามห้วยนี่แหละครับ ว่าจะมีหรือเปล่า โอ้ย ตัวอย่างใหญ่เลยครับ อะไรนี่ เขียดอะไรนี่ โอ้ กบครับผม กบห้วย นี่ครับ นี่ โอ้โห อีกตัวหนึ่ง นี่ครับ โอ้ ได้สองตัวแล้วครับนี่ ตัวอย่างใหญ่เลยครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็มาเจอกันแหมแล้วครับผม นานแล้วครับ ได้เจอกันครับ ช่วงนี้ก็นานๆ ก็จะลงคลิปสักหน่อยครับผม วันนี้ปาข้องใหม่มาครับ นี่ครับ ข้องว่าหั้นแหลวแล้วครับ อันนี้ข้องใหม่ครับ วันนี้นี่ นี่ครับ จะหาขึ้นไปตามห้วยนี่แหละครับ ว่าจะมีหรือเปล่า เดี๋ยวลองดูครับ พาเพื่อนมาด้วยครับ สี่ตัวเหมือนเดิม เดี๋ยวรอลุ้นครับ ขาตั้งกล้องก็ไม่ได้เอามาครับวันนี้นี่ ฮู้ว่าจะถ่ายได้ไม่ได้ครับ ไปครับ โอ้ครับ เขี่ยดู นั่นๆๆ โดดลงไปหนึ่งตัวแล้วครับ อุ้ย นั่นๆๆ ไปทางไหนแล้ว เนี่ย เดี๋ยว มันไม่มีที่ตั้งกล้องเนาะ เอายังไงดี เดี๋ยวผม นั่น โดดลงไปหนึ่งตัว เฮ้ย อะไร โดดไปนู่นหนึ่งตัว เฮ้ย หายไปไหนละ อ้าว หายไปไหนแล้วครับ โอ้ ตัวน้อยๆ ครับ เขียดตัวน้อย โอ้ นี่ครับ โอ้ เขียดจุกตัวใหญ่เลย นี่ครับ โอ้ ตัวนี้ตัวใหญ่ครับนี่ อะไรเข้าไปในนุ่มๆ อ่ะ โอ้ย ตัวอย่างใหญ่เลยครับ อะไรนี่ เขียดอะไรนี่ โอ้ กบครับผม กบห้วย นี่ครับ โอ้ กบ หมานจริงๆ มุงนี้นี่ ได้กบ ได้กบ เอาละ มาแล้วครับ มีไหม นี่ โดดลงแล้ว นี่ นั่นไงครับ โอ้ เขียดขาแดงครับนี่ อันนี้ขาแดง นี่ อันนี้คือเขียดขาแดงครับ นี่ครับ อะไรอ่ะ อะไรอะไอ้เมฆ พี่ดูหน่อยสิ มีอีกไหม ถ้ามันมีมันถึงโดดลงครับ โอ้ไม่มีแล้ว โอ้ที่นี่ได้2-3 ตัวอยู่ครับ เอา ชาเขียวก็หาด้วยกะ เสียง หมา มีนี่3 ตัว นี่ครับดอกงิ้วบ้านผมก็เป็นอย่างนี้ครับ นี่ นี่ครับ นี่ อันนี้คือดอกงิ้วบ้านผมครับนี่ เก็บครับ เก็บไปซะหน่อย ครับน้ำพริกก็ล้ำแกงน้ำงิ้วก็ล้ำครับ แกงแค่แกงอย่างใส่ได้หมดครับนี่ มีแค่3 ดอกเองมันยังไม่หล่น นี่ครับต้นมัน นู่นปลายมันครับ มีนี่อีกดอกหนึ่ง ดอกงิ้วดอกงิ้ว แกงแค่ก็ล้ำครับ อร่อยหมดนี่นี่แหมดอกหนึ่ง เก็บไปเก็บไป นี่ครับ อันนี้นี่มาถึงที่ผมเคยเอาผึ้งแล้วครับนี่ นี่ต้นไม้แดงครับ ต้นนี้ที่ว่าได้9 ขวดนะครับนี่ อันนี้รอยทอยเก่าผมครับ อันนี้ก็จะเป็นรอยทอยเก่าผมครับนี่ ปีนี้จะเป็นเช่นไรครับ ประมาณ2 เดือนครับเจอกันแน่ครับผึ้งเนี่ย เดินสำรวจป่าครับ รกมาก รู้สึกว่ามันครึ้มๆครับวันนี้นี่ เจอเขียดก็เอาเขียดเลยครับ ลูกน้อง4 ตัว ไปครับ เป็นต้นวุ้นครับ กินได้เลยเนี่ย วุ้นไม้ไผ่ นี่ครับ ต้นนี้ผึ้งจะน่ามาเกาะมากครับ น่ามาเกาะจริงๆ แต่ไม่เคยมาเกาะเลยครับ ดู กิ่งมัน ไม่เคยมาเลยครับ ต้นใหญ่มาก แต่ผึ้งไม่เคยมาเกาะสักปีเลย มีไม่มี โอ้ นี่ลูกมะกอกครับนี่ มะกอก เอ้ย เขียดหากัน รอยเขาก็มี นี่ โอ้โห อีกตัวหนึ่ง หายไปไหนล่ะ นี่ครับ โอ้ ได้สองตัวแล้วครับนี่ ตัวอย่างใหญ่เลยครับ โอ้โห โอ้ เอา หายไปไหนแล้ว หายไปไหนแล้วไม่รู้ครับ มันโดดมาทางนี้ นี่ นี่ครับ นี่ครับ โอ้ ตัวจัดใหญ่ครับนี่ นี่ครับ เขียดจุกครับ โอ้ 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 เอา หลุดมือ นี่ครับ โอ้ ได้อยู่ พอได้ละ สามตัวอยู่เฮา นี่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 ครับ โอ้ ตัวน้อยๆนี่ครับ อันนี้ตัวน้อย เขียดขาลายเขียดขาลาย มันก็อยู่ตามนี่แหละครับ บางครั้งมันก็มีบางครั้งมันก็ไม่มีครับ ได้ประมาณครึ่งโลแล้วครับ เสียท่าที่ตั้งกล้องไม่มี <laughs> นี่ครับตัดไม้หงีบ <laughs> ขาตั้งกล้องผมครับ นี่ครับได้ประมาณนี้แล้วครับนี่ เกือบกิโลเหมือนกันครับนี่ มาตลอดละอย่างนี้เนี่ย รักเจ้าของมันมาก มาตั้งแต่9 โมงเช้าแล้วครับ ตอนนี้ก็ จะ4 โมงเย็นแล้วครับ ทั้งวันเลย โอ้ ก็ได้อยู่ครับ ถ้าไม่หาทั้งวันก็ไม่ได้ มันมีรอยคนมาหาก่อนแล้วครับต้องใจเย็นครับผม เดี๋ยวสรุปผลงานเลยครับ นี่ครับ น่าจะถึงกิโลอยู่ครับผมก็นึกว่าครึ่งกิโล เพราะว่าใกล้ๆได้ตัว2ตัว3ตัว นี่ครับประมาณนี้ครับ ตัวมันก็ เดี๋ยวมันจะจับขึ้นมา1ตัว นี่ครับ ตัวมันก็ใหญ่อยู่ครับ นี่ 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 เขียดห้วยครับผม ตัวใหญ่นะครับนี่ ได้กบอยู่หนึ่งตัวครับ ได้กบห้วยอยู่หนึ่งตัวนี่ นี่ครับ กบก็ตัวไม่ใหญ่ครับ <laughs> เอาละครับ คลิปนี้ผมก็ต้องขอตั๋วไว้แค่เพียงเต้าอี้ครับผม ก็ขอขอบคุณ FC ทุกๆ ท่านครับ ที่หื้อก๋านรับชมมาโดยตลอดครับผม ช่วงนี้ก็บ่ค่อยอลังการอะไรครับ หากิ๋นต๋ามธรรมชาติไปก่อนครับ อีก 2 เดือนก็จะเจอกั๋นแหมกำครับ ผึ้งครับผม เอาละครับ ผมก็ต้องขอตั๋วไว้แค่เพียงเต้าอี้ครับผม เอาไว้เจอกั๋นใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับผม